Welcome to the rice fields, motherfucker.
Good morning, Vietnam! With my woman, 'cause she couldn't help me with my mind. People think I'm insane because I am frowning all the time.
นี่ก็ รีวิวครับวันนี้ อยู่กับ vlog แนะนำโรงเรียน เราจะมาแนะนำ สระว่ายน้ำแอดโอมิน กันนะครับ ดูนะครับ สวยไหมครับ
ไม่สวย
ไม่สวยเลยเหรอ
เอ้ย อันนั้นเจ้าของโรงเรียนครับชื่อว่า
ใช่ได้ครับ
อันนั้นเจ้าของโรงเรียนนะครับ นั่นเจ้าของโรงเรียนครับ
ใช่ครับ
นั่นเจ้าของโรงเรียน
นี่ครับสุนัขครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับ เป็นสถานที่ถ่ายรูปได้ ลองยืนลองยืนเป็น background ข้างหลัง ถ่ายรูปให้หน่อย ยืนเป็น background ก็จะประมาณนี้ครับ
ทุกทีมันจะมีสีแดงๆไม่ใช่เหรอวะ
นี่ครับ แล้วเราก็จะไปแนะนำ อาคารอะไรภูมิอาคารอะไรภูมิ มานี่มานี่ มาใกล้ๆ
ไปเลยคิวมึงแล้ว
ถึงคิวนักแสดงของโนบินแล้วครับ นักแสดงคนนี้ หน้าค่าตากันดีครับ
พูดเร็วไปหน่อย
รู้จักกันดีครับ
แต่พูดเร็วไปหน่อย
นี่คือ
มีคนอยู่เหรอ
อาคารอะไรครับมาใกล้ๆ
นี่ที่นี้ก็จะเป็นอาคารภัทรมหาราชาหรือเรียกสั้นๆว่าหอประชุมนั่นเองครับ
อุ้ยเอาใหม่นะฮะใหม่
บวรเกต
นี่ครับ มาอยู่ใกล้ๆอ่ะแนะนำเลย
อันนี้ที่ที่เห็นอยู่ข้างหลังของพวกเราสองคนนะครับมีชื่อว่าอาคารภัทรมหาราชาหรือเรียกสั้นๆว่าอาคารหอประชุมนั่นเองครับ
ครับ
ก็
ครับผม
เดี๋ยวเชิญไปดูตัวอาคารได้เลยครับ
อาคารไว้ทำอะไรครับอาคารนี้
อาคารก็เอาไว้ใช้ประชุมเวลามีงานมีอะไรอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ใช่ครับไปแนะนำตึกตรงไหนอีกครับ
อ้าว
โดมครับ
เดี๋ยวไปแนะนำที่โดมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเรา
คุณเต้เซนไฟเออร์
พวกเราจะไปแนะนำกันที่โดม
เดี๋ยวดูดวงเต้เซนไฟเออร์ครับมีคนนี้ครับ
อ๋อ แนะนำร้านคาเฟ่
คาเฟ่อเมซอน
คาเฟ่รีสอร์ทเวอร์ชัน
ไม่ใช่ครับ
บิยอน
Beyond Milk เอ เอ็ม พี ครับ
อ๋อ ไม่ใช่
นี่คือร้าน Beyond Milk ของโรงเรียน ร้านกาแฟของโรงเรียนนะครับ
ช่วยด้วยครับ
นี่ครับ
ไปห้องด้วยครับ
รอประชิมครับรอประชิม
กูจะกูอยากถ่ายกับผมจริงเหรอ
นี่ห่าวห้องห้อง เดี๋ยวระเบิดตกเข้าไปในรถครับ นี่คือร้านร้านร้าน Beyond Milk ไปดูใกล้ๆกันครับอะไรรีวิวเฉยๆเนี่ย
ให้ให้รีวิว
ใช่ครับ
โอเค
ใครก็ได้ใครก็ได้ไปรีวิวตัง
ขออนุญาตรีวิวครับ
ตังกูตังได้ตังเป็นเดือนเลยเฮีย
สถานที่
ก็สถานที่ต่อไปก็จะเป็นคาเฟ่ของโรงเรียนนั่นเองที่อยู่ข้างหลังเรานะครับก็คาเฟ่นี้มีชื่อว่า
ใครก็ได้ซื้อของไปรีวิวหน่อย
Beyond Milk Cafe ครับผมเป็น ของโรงเรียนนวมินทร์นะครับ
Beyond Milk เอเอ็ม พี ครับ คือเราจะมาแนะนำสถานที่อีก อาคาร อาคารอะไรครับ
อาคารเฉลิมรัตนนฤบดินทร์ครับ
แก้วมวยหัวพ่วงเลย
อาคารเฉลิมรัตนบดินทร์ครับ คนนี้จะเป็นคนแนะนำอาคารนี้นะครับ อาคารนี้ คืออาคารศูนย์รวมของอะไรครับ มีอะไรบ้างครับศูนย์รวม
มีทั้งห้องปกครอง มีทั้ง สายวิชาการมีห้อง หลายอย่างนะครับห้องประชุมก็มี ห้องเรียนห้องซ่อมเสริมห้องอะไรหลายๆอย่างครับ
ใช่ครับ
มาดูได้ครับ
เป็นศูนย์รวมของชั้นเรียนน้องๆด้วยครับ โอเคครับ ผมของโรงเรียนนะครับ ชื่อโดมชื่อว่า
โดมนรินทรานุสรณ์นะครับ
มาครับ มาใกล้ๆครับ
รีวิวหน่อย
มาใกล้ๆโดมครับ
เป็นโดมที่เราไว้ใช้ทำกิจกรรมเอ่อเล่นฟุตซอลแล้วก็มี
นี่
เข้าแถว
สนามบาสนะครับ แล้วก็สามารถเราจะเข้าแถวกันที่นี่ในตอนเช้านะครับ
ตอนนี้เราจะไปไหนครับ
เราทำถูกกฎแล้ว
ไป แนะนำ
ถ้าถูกจริงมันต้องไปแจ้ง
แนะนำ
นวมินทร์เหรอ
เว้ยเข้าใจไหม
แล้วเรามีอีกที่หนึ่ง
ถูกระดับหนึ่ง
ใช่
เรามีสองที่เนาะ
ไม่
ที่ที่หลังป่า
ไม่ถูกอ่ะ
หลังป่า ร้าน
โรงอาหาร
โรง
โรง
ไม่ใช่ร้าน
อาหารครับ
อาหาร
ไม่ใช่ร้านอาหาร
มีร้านอาหารข้างในไง
มีร้านอาหารมีร้านอาหารข้างในที่รีไซเคิลขยะ
รีไซเคิล
เขาใส่กู แต่
นี่ฮะธนาคารขยะโรงเรียน
ตอนนั้นเคยไปอยู่มหนึ่งเลย
เออเราจะไป
ไปไหน
เดินไปข้างหน้านู่น ที่หนึ่ง
จะให้กูแนะนำตรงไหนอะ
ที่ คุณริวจะมาแนะนำ ว่าสถานีนี้ต่อจากตัวนู้น
ต้องพูดว่าไงบ้างไม่เข้าใจ
ต้องพูดว่า
แอดนวมินทร์
แอดนวมินเป็นตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง
อ๋อ โอเคนะเริ่ม อ๋อครับผมก็จะมาแนะนำอีกที่นะครับที่แอดนวมินทร์อีกที่หนึ่งนะครับเป็นสถานที่ถ่ายรูป เอ่อตรงด้านหลังนะครับ
ต่อจากตรงนู้น
ของส ต่อจากตรงนู้นเป็นหลังสนาม
โอเคครับตอนนี้
ต่อไปให้กูเป็นคนรีวิวสวนเนาะ
ตอนนี้เรามาถึง
เออบุ้มไอ้ชันบุ้ม
ตอนนี้เรามาถึงสวนเกษตรแล้วครับ
อ่ะหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนไหม
สวนเกษตร
กูกูพูดสักคำยัง
ด่าได้ไงไอ้สัตว์เลย
เอออะไร
สวัสดีครับ นี่นะครับมาอยู่ตรงสวนเกษตรของน้องมีเพราะหลังจากที่เราเออไปเออ
เดินมาจากนู้น
จังเกิลทัวร์
จากกันทัวร์แย่
ใช่เลยและนี่ก็คือศาสตร์ของพ่อหลวงรอเก้าของเรานะฮะ โอเคไปโหลด
ไปตรงป้ายต่อครับ ป้ายเขียนว่าอะไรซัน
อัตหิอัตโนนาโถ
โอ้ยไม่ใช่
เศรษฐกิจพอเพียง
นี่นี่นี่
อ๋อเศรษฐกิจเพียงพอ
คือสิ่งเพียงพอของโรงเรียนนวมินทราชูทิศพยัพครับ
ใช่
นี่คืออะไรครับผม
ศูนย์การเรียนรู้
smart farm
เพื่อนๆช่วยแนะนำหน่อยครับ
เออนี่นี่ตรงนี้สวยเว้ย
เฮียแล้วมันมีโดรนด้วยเหรอวะ
นี่คือเรื่องอะไรซัน
smart farm
นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไร
เนี่ยป้ายเนี่ย
อ๋อศูนย์เรียนรู้ smart farm เอาโดรนมา
การรู้จักรู้จักอุณหภูมิของการปลูกพืชเลยไฟมันแบบ
มาบิน พืช ใช่ อุณหภูมิน้ำแล้วก็การใช้โดรน
เกษตรของเราสวนเกษตรนวมินทร์นี่แบบอุดมสมบูรณ์ครับเพราะว่าดินดีครับ
เนี่ยพอเพียง
มีคำว่าพอเพียงด้วยฮะนี่ แล้วก็มีพืชผักปลอดปลอดปลอดสารพิษครับผม นี่ฮะปลูกมันเป็นระนาวเลยฮะ ระนาวตะนาวสี
อยู่ว่า ลดลดน้ำตามเวลาอ๋อปุ่มลดน้ำลองเปิดไหม
อ๋อนี่ไง รถ นี่ครับ
อย่าอย่ากดเด็ดขาดอย่ากด
หมุนรถน้ำ หมุน รถน้ำตามเวลาดูหมอบ่อปลาตอนนี้เราจะไปดูบ่อปลาปลาดุกกันนะครับ แล้วนี่โอ้ผัก ผักผักสลัดน่ากินมากครับ ใครเป็นแฟนคลับผักสลัดก็ ก็มามาเด็ดฟรีครับ <laughs> เด็ดได้เลยครับ มาเด็ดได้เลย ของปลาดุก
บ่อปลาดุกเหรอ
บ่อปลาดุกเป็นไงบ้างครับมีปลาดุก
โอ้โหไม่มีปลาเลย
เนี่ยบ่อนี้บ่อนี้
ตรงนี้ ไหนอย่างนึง
ที่มันเป็นสีสีชมพูนี่คือ
ไม่ใช่ค่ะ
เทนิดนึงเหรอ
เขา
เนื้อเนื้อเนื้อไม่เห็นแล้วน่ะ
เออให้มันรู้ว่ามีปลา
เขาป้องกันโรคครับนี่
เทนิดนึงป่ะ
ใครที่เรียนกิจกรรมเกษตรนะครับจะได้ขายปลาดุกช่วง
เนี่ยจี พี เอสนะมึงเอาไปขายหมดแล้วไอ้เหี้ย
ช่วงกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไร กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมขายของนะฮะ โอเค
ไม่เห็นพวก
เครู้แล้วว่าเป็นบ่อปลาดุกปลาดุกป่ะ
ไหน
ครับ
กรมเกษตร
ที่ปลูกผักปลอดสารพิษแล้วก็
นี่
แล้วก็มีผักสวยงามครับใครอยากกินก็มันเด็ดได้เลยเฮ้ยเข้าไปทำไมมิก
มีน้ำด้วย
ไม่ต้องเข้าไปเอาไหม
เดี๋ยวเขาว่าลงรัง
เออนี่ครับโรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิก
บอกว่าอยากเข้าไอ้ที่นี่ก็
ไอสารอย่าเข้าไป มันเป็นผักปลอดสารพิษ
ตัวกูเป็นคนมีพิษเหรอ
ไม่ใช่เป็นพิษ
รองเท้ามึง
ถ้าถ้าเข้าไปต้องสวมชุดชุดอันเนี้ยชุดสีขาวๆอะชุดเหมือนห้องแลบรู้จักไหม
เหรอ
แล้วก็ต้องล้าง แล้วก็ต้องถอดรองเท้า เพราะว่าผักนี้สะอาดและปลอดสารพิษครับ
รองเท้ากูเป็นคนไม่สะอาดเหรอ
ใช่แล้วครับ นี่ก็คือ
อะไรมึงโดนมึงโดนอะไร
สตรอเบอรี่ครับ นี่คือที่ปลูกสตรอเบอรี่ ใครที่เรียนเกษตรนะครับ ของโรงเรียนนวมินทร์นี่
เริ่มไฮเทคขึ้นแล้วครับ
ใครที่สนใจก็มา
ไอ้ยมึงระวังมด
มาได้เลยครับ มาเรียนเยอะกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเกษตรที่นี่เขาสุดยอดเลยครับผม จบไปมีงานทำแน่นอน โรงเรียนนวมินทร์นะครับเป็นไงครับคุณริวคุณว่าสนามบอลที่นี่ได้คุณภาพไหมครับ
ก็
มีหลุมมีบ่อนิดนึงครับ
พอใช้
พอใช้ได้นะครับผมเพราะว่าสำหรับประสบการณ์ของคุณริวแล้วมีประสบการณ์มากเลยครับ
พอใช้ สนามก็กว้างอยู่ครับ
แล้วมิกล่ะครับคุณมิก คุณกิ่งเพชรครับ
ผมว่ามันก็ดีนะครับแต่มันมีหลุมมี
ดีนะครับแต่
เยอะ
บ่อเยอะไปหน่อยครับ
อ๋อต้องมากิ
เวลาฝนตก
ต้องมาแบบ
เวลาฝนตกเนาะ
ต้องมาถมใหม่เนาะ
ครับ ต้องมาปลูกหญ้าใหม่อีกรอบนึงครับ
เกียร์เกียร์ใหม่ครับ เกียร์ดินหน้าดินครับ ให้มันเท่ากัน แต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ มี มีเอ่อเขาเรียกว่าแผงโซเอ่อไฟมาติดแล้วครับ ช่วงดึกๆก็สามารถซ้อมได้
นั่งท่าไม่ตายไอ้เหี้ย
ทางเข้าโรงเรียนฮะทางนี้
พอพอพออีกพออีกตอนหนึ่งก็คิดทำให้ตายใหม่ได้เฉย
โอเค แล้วข้างในก็เป็น เป็นที่โดมครับ
เออคิดท่าไม่ตายไหม
ครับวันนี้ก็นำเสนอรีวิวสถานที่ของโรงเรียนก็เกือบหมดแล้วครับผม ก็ที่เหลือน้องๆ หรือใครที่ดูคลิปนี้ก็ ก็อยากรู้เพิ่มเติมก็มาเรียนกันเยอะๆนะครับ
ครับ